ให้ร่างกายเราไม่ผลิต
ทำให้หน่อย ถ่ายให้หน่อยดิ
มา
ฮอร์โมน
โอ้ย
ก็ต้องกินยาอยู่เนี่ย
จับ
อ่ะ
แล้วคนเป็นไทรอยด์นี่มันจะเหนื่อย
สวัสดีจ้าป้าน้อยจ้ะ
ใช่เหนื่อย
เหนื่อย
ช่องป้าหลานชวนชิมนะจ๊ะวันนี้เรามานอก
เนี่ยเห็นไหมมันชอบขายก็
ตัวเมืองนครสวรรค์นะจ๊ะเรามาหาซื้อหน่อไม้สับหน่อไม้ดองนะจ๊ะเนี่ยเป็นหน่อไม้สับนะของเขาอย่างอร่อยเลยแล้วทำอย่างสะอาดเลย ป้าน้อยกินประจำเลยเนี่ย
เออเลิกเลย
แล้วป้าน้อยวันนี้ป้าน้อยมาป้าน้อยโชคดีนะนี่ป้าน้อยมาได้ปลาช่อนนา
ขายถูกนะโล
ปลาช่อนนาใส่เกลือนะจ๊ะเนี่ย
ตรงนั้น
โลละ100 บาท
ขายถูกนะ
ป้าน้อยสั่งเขาไว้4 กิโล
มันก็
แล้วตัว
เนี่ย
ส่ง
มันน่ากิน
เขาทำอร่อยนะทำสะอาดมากเลยท้องนี่เขาจะขูดจนขาวเลยนะเขาจะขูดจนขาวเลย
รายใหญ่เลย ตอนมา ไม่มีอ่ะ นามามันถามหาพี่น้อง
เออวันนั้นก็ยังว่าเออเห็นจะหาธนามันแต่อย่างว่าเนาะมาก็น่า
นี่ นี่ นี่แล้วป้าน้อยดวงดีที่สุดอะไรรู้ไหม
เออตื่นแล้วมันจะไม่ไป
เออตื่นอะไร
ถ่ายไหมเห็นหน้าเด็ก
ก็เขามาปุ๊บลูกเขารีบกลับมันยังโมโหจะตาย
ดวงดีที่สุดอะไรรู้ไหมมาวันนี้ได้หนูนานะจ๊ะ
มันบอกว่าเดี๋ยวตอนหลังก็ไม่มาก็มาแล้ว
นี่ตัวอย่างใหญ่
เดี๋ยวชุดจีนน่าจะมาบอก
นี่ ตับก็มีเนี่ย
มันถามหาบอกเออพี่น้องเขามาก็ถามหาเรื่อยเนี่ยเจอตัว
ตับหนูนานะจ๊ะนี่เขาทำอย่างสะอาดเลยขาวโบ๊ะเลยเนี่ยอันนี้หนูนาแท้เลยนะจ๊ะเนี่ย
ถามหาหมดแหละบ้าน
หนูนาแท้จ้ะ
แม่แกเนี่ยนะสมนี่ก็อะไรน้องโปรดของแม่หวาด
เดี๋ยวป้าน้อยจะเอาไปย่างแล้วก็สับให้ละเอียด
แม่ว่า
คั่วใส่หน่อไม้ดอง
คนโปรดคนโปรด
โอ้โหแซ่บหลาย
เป็ดเขาก็มีนะเอาไหมนั่นน่ะนั่นน่ะเจ๊กับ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 
เออไข่เป็ดเขาก็มีนะเนี่ย ไม่มีแล้วส่งไปหมดแล้ว หมดแล้วไง
ไม่เอาเป็ดไม่เอาไข่เอาตัวนี่แน่สับ
ไข่เป็ดก็มี
กับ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 
ได้หลายอย่างนะจ๊ะนี่แล้วเขาอยู่แบบธรรมชาติจริงๆนะจ๊ะอันนี้ของแท้แน่นอนนะจ๊ะเนี่ย
อ่ะเดิน เนี่ยมาดูต้นดอกมงดอกไม้นี่
ธรรมชาติธรรมชาติจริงๆเลยนะจ๊ะเนี่ย
ดอกไม้มันสวยของเขาอ่ะสวย
อันนี้เขาประดับหน้าบ้านนะ
นี่พี่น้องทั้งนั้นนะ
ประดับแบบธรรมชาติกันนะ
ก็หลัง
สามสี่หลังเนี่ย
เนี่ยหลังไอ้บัตรไง
โน่นเขาตากปลาก็ต้องตากบนสายไฟนั่นน่ะ
เออแล้วเนี่ยน้อง เนี่ยหลัง
นี่เวลาเขาตากปลาเนี่ยนะท่านผู้ชมเคยเห็นไหม
ไม่หลังเนี่ยที่เห็นเนี่ย หลังดั้งหลังเดิมที่พ่อแม่มันอยู่เนี่ยบัตร
ตากปลาลอยฟ้าน่ะเนี่
แล้วนี่กับน้องไอ้บัตรไอ้นนท์กับน้องชายไอ้บัตรเนี่ยน้องสะใภ้
ยท่านผู้ชมเคยเห็นไหมเนี่ยเขาตากปลาลอยฟ้าหน่อยไหมกระด้งอยู่ข้างบนนู่นน่ะ นู่นอันนี้เขาตากปลาลอยฟ้านะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะท่านผู้ชมเนี่ย
ไม่จะไม่มี
แม้แต่แมงวันก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
แถมแกขวดนึงแถมเข้าขวดนึง
แมงวันก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ถ้าฝนไม่ตกนี่ตากเช้ายันเย็นจากเย็นยันเช้าอีกเช้าหนึ่งเลยนะจ๊ะเนี่ย
เอาของพี่แยกไปเลย
เนี่ยของพี่น้อง
เออแยกเลยหนู
ไม่ต้องกลัวว่าจะสกปรกเลยนะจ๊ะเนี่ยเขาทำในสะอาดนะ เขาอยู่แบบธรรมชาติอะสะอาดเนี่ย นี่ดูเนี่ยอันนี้เขาประดับหน้าบ้านนะเขาสวยนะใช่ไหมอันนี้ก็โอ่งน้ำแบบสมัยโบราณแล้วเนาะ สมัยพวกเราเล็กๆเนี่ยนะ
โป่งมังกร
มันก็ยังไม่เกิดมั้งนะ
โอ่งมังกรนะจ๊ะ
เนี่ย
เกิดแล้วเนี่ยฉัน60 กว่าแล้วอะ เห็นไหมเนี่ย
แต่ถึงก็โพกอันนั้นไว้อะโปกปูนไว้อะ
ดอกไม้สวย
มันแตกก็โปกไป แต่ก็เก่าแล้วสมัยก่อนก็
เก่าแล้ว
ป้าน้อยก็อยู่เฉยๆก็เลยชวนกันมาห
น้ำฝนกันนะสมัย
ก็
ก่อนกินน้ำฝนกันนะแถวบ้านนอก
าซื้อหน่อไม้ดองมาหาซื้อหนูซื้อ
ก็ต้องโป่งเยอะ
บ้านเราก็ยังกินน้ำฝนมาก่อน
ของกินธรรมชาติอ่ะ
นี่กินไม่ได้เดี๋ยวนี้น้ำฝนกินไปสิสารพัดโรค
จ้ะ
กินไม่ได้จริง
จ้ะ โอ้ยป้าน้อยดีใจวันนี้ได้ทั้งหน่อไม้ดอง ได้ทั้งหนู
ได้ทั้งปลา
ได้ทั้งปลาได้ทุกอย่างวันนี้ เขาขายไม่แพงนะจ๊ะขายเป็นกันเอง หน่อไม้เขาก็ทำเองสะอาด ซื้อที่อื่นเราก็กินไม่สนิทใจแต่ซื้อที่นี่เรากินสนิทใจไง
แต่ความจริงก็ไม่น่าหัดพวกแกเลยนะ ไม่เอาไปให้ก็ต้องถอดสังขารมาด้วย
<laughs> เนี่ยพี่สาวคนโตเนี่ยเขาแนะนำนะ
อีกหน่อยก็มากันเองได้แต่ถ้าจะมาก็ให้พี่โทรบอกพวกนี้
ก็ใช่ต้องโทรบอกเขาก่อน
จ้ะ จ้ะ
ออกไปก็ต้อง
กับ
จ้ะ
เขาก็ต้องถ้าเกิดนั่นเขาก็ต้องขี่ออกไปนู่น
จ้ะ เนี่ยบ้านเขา
ตอนแรกก็ถ้าไม่ได้มาก็ให้ไปขี่กันไปโน่นไง
บ้านเขาก็อยู่แบบธรรมชาติเนี่ยอยู่อย่าง
ขี่ออกไปหน้าวัดนะมารับกันหน้าวัด
หน้าวัด
เงี้ยน่าอยู่ เนี่ยเงียบสงบสุข
ก็เลยมันบอกมันจะมาเองก็บอกมารับพี่กันละกันทีหลังจะได้รู้แห่ง
น่าอยู่จังเลยเนี่ย อย่างเงี้ยเงียบสงบสุขดีจังนะ
น่าอยู่เย็นดี
อยู่กันแบบธรรมชาตินะ
น่าอยู่แล้วเงียบปะคนอยู่ในเมืองแล้วไม่
แต่ถ้าคน
เงียบ
กันเคยอยู่นู่นแล้วนี่เงียบ ไม่ดีอยู่นู่นเดี๋ยวก็ด่ากันเดี๋ยวก็ตี
น่าเบื่อเหมือนกันแหละพอมันอยู่มันก็ชินไปเองเนี่ย
นี่ เดี๋ยวก็หากินกันหากินกัน
ตังนี้หนูนี่จะ แม่เปาบอกว่ามีตังค์มันจะไปหาซื้ออยู่แถวหนองปิง
หากินกันอยู่บ้านละคนสอง
บ้านหลังนี้ก็
เดี๋ยวนี้
คน
ปล่อยไว้
น้องปิงมันเจริญ
โอเคนะคะพี่น้องคลิปนี้ก็ถ่ายให้ดู
หา
ของกินมันถึงได้เยอะ
ให้ชมแค่นี้จ้า
แถวบ้านเรามันถึงขายไม่ค่อยดีไงพี่น้องโตอยู่
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะยังไงก็อย่าลืมนะเพื่อน
เพราะมันมีทุก
ใช่เดี๋ยวนี้มันคุ้มค่า
ๆเนี่ยพูดตรงๆเลยนะป้าน้อยนี่กดไลค์กดแชร์ให้
ที่เรียนไป เสียค่าให้เขาส่งเท่าไหร่ก็หาไป
นะกดไลค์กดแชร์ให้ในประมาณ 2 เดือนกว่านะ
แพ็ค มันก็สบายเดี๋ยวนี้มันก็บอก
แต่เพื่อนๆไม่เคยกลับไม่เคยกดสู่
ตั้งอยู่กับที่แต่ถ้าไม่เปิดแก๊สก็แย่
กลับมาหาป้าน้อยเลยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเหตุผลอะไรถึงไม่กดมาหาป้าน้อยกันเลยไม่ให้กำลังใจป้าน้อยเลยป้าน้อยก็จะไม่กดให้แล้วนะตั้งแต่วันนี้ต่อไป
ดีนะเขากดทุกไร
ป้าน้อยก็ไม่รู้จะกดไปเพื่ออะไรป้าน้อยรักเพื่อนๆทุกคนแต่พวกเพื่อนๆทุกคนไม่เคยรักป้าน้อยเลยไม่เคยมีกดไลค์กดแชร์เลยโอเค พวกพี่ๆน้องๆงั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าน้อยด้วยนะจ๊ะจ้าหวัดดีจ้ะ
เดี๋ยวแกเอาไอ้